รู้เรื่องว่าดีใจที่ได้พบปะกับพวกคนพุ่งพี่น้อง ทีมโจ้โจทุกสาร แล้ววันนี้ครับนะ ที่หนังตรงนี้ครับ เราคือผู้สมัครโซ่โจอิสระครับ ไม่ขึ้นกับใครแต่ว่าที่หนังตรงนี้ทุกคนตั้งใจที่จะลงสมัครโซ่โจ เพื่อทำการพัฒนาบ้านเมือง ของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้าครับเดี๋ยวผมรวมโดย จ่าไพ ก็ได้มาปรึกษาเรื่องกับน้องๆที่มาทุกคนว่า เราจะเอาเขาผันปลื้ม ซึ่งทุกคนคิดว่าการเราลงอิสระเนี่ยเมื่อเขาไม่เอาเรา
มีคนถึงก็ผมเลยครับ
ซึ่งทีนี้โซ่จอตรงนี้ที่มารวมตอนนี้ ที่ลงรายชื่อไว้แล้ว14 คนครับ
นี่ก็โจจิ
แต่กำลังมาอีกผมคิดว่าไม่น้อยไป25 คนครับในทีมอิสระ
โจที่มาที่อันกันโจ
ตรงนี้ครับ ว่ารีคงดีละ
วันที่น้อง
นี่คือผู้สมัครเขตร่องอำเภอเมือง และก็คนที่ร่องส้มใจจากตรงจากเขตอำเภอบางขัน แล้วก็คนที่สามอมรเขตเพชรรัตน์จากอำเภอกระนอง และก็คนที่สี่พรชัยบุญรักษาจากบุญวัวใจครับ และคนที่ห้าไพโรจน์ รัตนรัตน์เขตหนึ่งปากพนังครับ และคนที่หกสุภาพพ้นเพียงเขตสามจากปากพนัง และคน ที่เจ็ดทศพลแซ่ลิมเขตสองปากพนังครับ
กำลังเดินทางครับ
กำลังเดินทางมานะครับ
และก็คนที่แปดประพันธ์รักกำเนิดเขตสามจากอำเภอทุ่งสง
กำลังเดินทางมา
กำลังเดินทางมาครับและก็เขตคนที่เก้าเจ้ารัฐสมรงเขตหนึ่งอำเภอทุ่งสงกำลังเดินทางมา และก็คนที่10ประสานกลุ่มทองเขตหนึ่งอำเภอใจไทยกับเขตครับ และก็คนที่11ตะวันวงรัฐมโน อำเภอตะพึ่งครับ และคนที่12กวีรัตนาจากอำเภอชะว่างกำลังเดินทางมา แล้วก็คนที่13พรพจน์คิดดีเขตสองจากอำเภอดีขึ้นครับ กำลังเดินทางตอนนี้ก็13คนแต่14และก็คิดว่าประมาณไม่ต่ำกว่า25คนครับที่จะลงอิสระในการ ลงสมัครโจกหลังนี้ครับขอบคุณครับ